สี่ทักษะที่หุ่นยนต์ทำแทนเราไม่ได้นะครับ หลายคนเป็นพ่อแม่หรือว่าหลายคนกำลังเรียนมัธยมอยู่อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะเรียนอะไรดีนะบางคนอยากจะเลือกสายวิทย์หรือสายศิลป์เนี่ยฉันก็ไม่แน่ใจว่าไอ้สิ่งที่ฉันเรียนไปเนี่ยมันจะทำให้ฉันเนี่ยมีงานทำหรือเปล่าผมให้คำแนะนำง่ายๆนะครับจากประสบการณ์ของคนที่เป็นผู้ประกอบการมาตลอด สี่ห้า ปีทำธุรกิจมาตอนนี้ก็ธุรกิจก็ประมาณ สิบเอ็ด ธุรกิจและที่ทำมาแล้วก็ประสบความสำเร็จหมดนะตั้งแต่ธุรกิจที่สองถึงสิบเอ็ดเลยนะครับผมอยากจะบอกว่ามีสี่ทักษะที่หุ่นยนต์หรือ เอ ไอ เนี่ยไม่สามารถทำแทนมนุษย์ได้เด็ดขาดเลยในยุคนี้ร้อยปีนี้แล้วกันเอาแค่ร้อยปีนี้พอนะครับข้อที่หนึ่งคือการบริหารธุรกิจผมทำธุรกิจมาเนี่ยธุรกิจล่าสุดที่ทำคือธุรกิจเกี่ยวกับการขายสินค้าบนออนไลน์ผมรู้เลยว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่มันหุ่นยนต์ยังไงก็แทนไม่ได้ต่อให้ผมมีเงินขนาดไหนก็ตามผมก็ซื้อหุ่นยนต์มาทำสิ่งนี้ไม่ได้คือการบริหารธุรกิจการบริหารธุรกิจมันต้องบริหารแบบ day to day ก็คือมันมีปัญหาทุกวันอ่ะวันแรกอาจจะเป็นปัญหาเรื่องคนวันที่สองอาจจะเป็นสินค้าหายวันที่สามโอนเงินแล้วเงินไม่เข้าบัญชีวันที่สี่อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพนักงานป่วยวันที่ห้า Covid วันที่หกคือมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นตลอดดังนั้นการที่มีปัญหาแบบนี้หุ่นยนต์เขาถูกออกแบบมาเพื่อจะต้อง input ข้อมูลอะไรบางอย่างแล้วแปลผลออกมาทำสิ่งที่ซ้ำๆอันนี้หุ่นยนต์จะทำได้ดีแต่มนุษย์จะเก่งในเรื่องการแก้ไขปัญหาใหม่ๆนะครับแล้วผมเองเนี่ยผมเป็นผู้ประกอบการสิ่งที่ผมกำหนดนะครับ แล้วหุ่นยนต์ไม่มีทางทำได้แน่นอนคือการกำหนดวิสัยทัศน์ของธุรกิจหรือวิสัยทัศน์ของบริษัทว่าเราจะเดินทางไปในทิศทางไหนซึ่งหุ่นยนต์ก็คิดเรื่องนี้ไม่ได้ดังนั้นการเรียนเกี่ยวกับการบริหารธุรกิจหรือเรียนมาเพื่อเป็นนักธุรกิจเป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยผมบอกได้เลยว่าสายนี้ถ้าใครเรียนมาในแนวนี้นะผมว่าไม่มีวันเลยที่หุ่นยนต์จะมาแทนที่ได้นะครับทักษะที่สองคือทักษะเกี่ยวกับการโฆษณาออนไลน์โฆษณาออนไลน์เนี่ยรวมถึงการตัดต่อภาพการถ่ายภาพการทำคลิปวิดีโอหรือว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับความสวยความงามพวกนี้ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่ dynamic มากๆเลยถ้าใครอยู่ในวงการนี้จะรู้เลยว่าโห Facebook เดือนที่แล้วกับ Facebook เดือนนี้อัลกอริทึมก็ไม่เหมือนกัน YouTube ปีนี้กับปีที่แล้วก็ไม่เหมือนกันคือมนุษย์เนี่ยเป็นคนออกแบบพวกระบบออนไลน์ต่างๆพวกนี้เขาเปลี่ยนแปลงตลอดเปลี่ยนทุกวันเปลี่ยนทุกสัปดาห์เปลี่ยนทุกเดือนทำให้มนุษย์ต้องเปลี่ยนตามดังนั้นการที่เราจะเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้นะครับในการทำการการตลาดในโลกยุคใหม่โดยเฉพาะบนออนไลน์เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันต้องมีการปรับเปลี่ยนตลอดนะครับดังนั้นผมบอกได้เลยว่าพวกการตัดต่อภาพการรับถ่ายภาพการทำสตูดิโอ การทำ marketing พวกนี้นะครับเกี่ยวกับออนไลน์เนี่ยเป็นอะไรที่มีตลอดแล้วผมบอกว่าคนเท่านั้นแหละที่จะเหมาะสมในการทำเกี่ยวกับออนไลน์เหล่านี้นะครับซึ่งโอเคการจ่ายเงินโอเคอาจจะมี เอ ไอ มาช่วยแต่ผลสุดท้ายเราก็ต้องมาดูว่า เอ ไอ มันทำถูกไหมดังนั้นขนาดแอดมินผมผมยังมีแอดมินประมาณห้าคนเลยที่ต้องมาคอยดูว่ายอดที่ เอ ไอ รับแล้วบอกว่าถูกต้องเนี่ยมันถูกไหมผมเคยถามทีมงานทีมงานก็บอกว่าบางอันก็ไม่ถูกนะบางอันเป็นสลิปที่ถูกต้องแต่ถ่ายภาพไม่คมชัด เอ ไอ ก็ไม่สามารถวิเคราะห์ได้ว่าอันนี้เป็นสลิปที่ถูกต้องหรือเป็นสลิปที่ปลอมมาสังเกตไหมครับว่า เอ ไอ มันก็ต่อให้เป็นของที่ถูกต้องมันก็ไม่สามารถระบุได้ถ้ามันไม่มีความชัดเจนแต่มนุษย์เนี่ยสามารถปรับได้ครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญทักษะข้อที่สามคือทักษะการทำ sales and marketing วันนี้หลายคนอาจจะบอกว่าโหใครๆก็ทำออนไลน์แต่ผมอยากเลยบอกว่ายังไง sales กับ marketing จะอยู่คู่โลกนี้เพราะสังเกตเห็นไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งเราอยากจะซื้อรถยนต์เราซื้อทางอินเทอร์เน็ตก็ได้แต่ด้วยความที่ว่าเราเนี่ยไม่ค่อยเชื่อใจสิ่งที่เราเห็นหรือบางทีเรามีข้อมูลไม่พอเซลล์ที่เราเรียกว่าเป็นนักขายเนี่ยเขาจะให้ข้อมูลบางอย่างที่ช่วยเราในการตัดสินใจดังนั้นมนุษย์เนี่ยยังไงก็ขาดเซลล์ไม่ได้ครับ ใช่เราอาจจะไม่ชอบขายแต่มนุษย์ชอบซื้อดังนั้นการที่เราจะซื้อของบางอย่างโดยเฉพาะของที่มีมูลค่าสูงหรือของที่มันต้องใช้ความรู้เพิ่มเติมเนี่ยในการตัดสินใจนะครับดังนั้นเซลล์ยังเป็นอาชีพที่ผมว่า บริษัทไหนก็ตามที่ต้องการขายสินค้าระหว่างคนกับคนนะครับผมว่ายังไงซะหุ่นยนต์ก็มาแทนไม่ได้ดังนั้นการที่เราเรียนความรู้เกี่ยวกับเซลล์ไม่ว่าจะไปเรียนในมหาลัยเรียนในคอร์สออนไลน์หรือว่าฝึกด้วยเองยังไงซะก็ต้องผมว่ายังไงซะเซลล์กับ marketing ยังไงหุ่นยนต์ก็ไม่สามารถแทนที่ได้แน่นอนนะครับข้อที่สี่คือการสร้างควบคุมดูแลแล้วก็ซ่อมแซมหุ่นยนต์แล้วก็โปรแกรม เอ ไอ ต่างๆหลายคนอาจจะบอกว่าโหหุ่นยนต์เจ๋งจะมาแทนมนุษย์ เอ ไอ เจ๋งมากเลยสามารถคิดเลขได้เร็วกว่ามนุษย์ใช่แต่อย่าลืมนะครับ เอ ไอ จะไม่สามารถทำได้ถ้าไม่มี Input ข้อมูลเข้าไปโดยมนุษย์ robot ก็จะไม่สามารถทำอะไรได้มากถ้าเกิดเรานะครับไม่ซ่อมเขาในวันที่เขาเสียดังนั้นผมอยากจะบอกว่าโอเคบางคนอาจจะบอกว่าวิศวะตกงานเรียนเกี่ยวกับช่างตกงานผมอยากจะบอกว่าถ้าเขามีความรู้เกี่ยวกับหุ่นยนต์ผมบอกได้เลยว่าเรื่องเกี่ยวกับหุ่นยนต์เป็นอะไรที่มีความต้องการสูงมากๆเลยนะครับเพราะว่ายังไงซะ เอ ไอ กับหุ่นยนต์ยังต้องอาศัยมนุษย์ส่วนหนึ่งแน่นอนนะครับผมยกตัวอย่างโรงเรียนบางโรงเรียนก็เริ่มให้เด็กๆเนี่ยเริ่มรู้จักการเขียนคอมพิวเตอร์เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์สำหรับควบคุมหุ่นยนต์หรือว่าบางโรงเรียนเนี่ยเขาสอนให้เด็กเนี่ยรู้จักการทำหุ่นยนต์ตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วอย่างเช่นถ้าผมเคยอ่านมาก็เช่นสาธิตลาดกระบังนะครับลองไป search ใน Google ดูจะรู้เลยว่าเขาก็เริ่มปูพื้นฐานแล้วว่าหุ่นยนต์เนี่ยเป็นอะไรที่จะต้องอยู่คู่โลกและนับตั้งแต่นี้ไป เอ ไอ เป็นอะไรที่อยู่คู่โลกเขาก็เลยเริ่มปูพื้นฐานเด็กๆตั้งแต่ช่วงมัธยมเลยนะครับดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานะครับเข้าใจเรื่องนี้นะครับสี่ทักษะนี้เป็นสี่ทักษะที่ใครก็ตามที่ตัดสินใจจะให้ลูกไปเรียนลองดูซิว่าสี่ทักษะนี้ลูกชอบไหม ถ้าลูกชอบลูกทำได้ลองส่งเสริมดูครับผมเชื่อว่าสี่ทักษะนี้ยังไงก็สามารถใช้ได้ตลอดไม่ว่าวันข้างหน้าจะมีการใช้หุ่นยนต์หรือ เอ ไอ เพิ่มขึ้นขนาดไหนก็ตามรักทุกคนนะครับใครคิดว่าเรื่องนี้น่าจะส่งให้เพื่อนช่วยในการตัดสินใจหรือว่าส่งให้พ่อแม่นะครับที่เขามีลูกอยู่มัธยมต้นหรือมัธยมปลายก่อนที่เขาจะเลือกอะไรอย่างหนึ่งลองส่งให้เขาดูครับผมเชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนอีกมากมายในการตัดสินใจเรียนในอนาคตรักทุกคนแล้วเจอกันผมหมอทีม Dr.Team สวัสดีครับ